โครงการคลังสมองเทศบาลเมืองน่านเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสนองนโยบายของจังหวัดน่านในการกำหนดยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาบุคลากรในท้องถิ่นเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาศักยภาพประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่านผ่านแผนงานหรือโครงการสร้างสรรค์ให้สำฤทธิ์ผลเป็นที่ประจักษ์ คณะกรรมการคลังสมองมาจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาอาชีพโดยการจัดทำรวบรวมข้อมูลเชิงวิชาการและภูมิปัญญาอย่างเป็นระบบ สิบ ด้านประกอบด้วยด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านการรักษาความสงบและความปลอดภัยเมืองด้านเศรษฐกิจและการเพิ่มรายได้ด้านสิ่งแวดล้อมด้านสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมด้านการศึกษาด้านศาสนาด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีด้านกีฬาและนันทนาการและด้านการจัดการภูมิสถาปัตย์และผังเมือง และในการดำเนินงานก้าวสู่ปีที่สองนี้โครงการคลังสมองเทศบาลเมืองน่านได้รับเกียรติจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนประธานกรรมการโรงแรมภูคาน่านฟ้าและพลเมืองจังหวัดน่านผู้ซึ่งมีผลงานโดดเด่นโดยได้รับการกล่าวขานยกย่องว่าเป็นผู้ริเริ่มนำคำว่าหรือปรับระบบองค์กร Re-engineering ดำเนินธุรกิจเสียใหม่อย่างยิ่งใหญ่รวดเร็วฉับพลันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุด คุณบรรทูลล่ำซำประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการคลังสมองเทศบาลเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนคลังสมองของเทศบาลเมืองน่านสู่การพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ความร่วมมือและมีความสุขอย่างยั่งยืน